กับผมปฏิวัติ ทองเพชรจันทร์ครับนายอำเภอบางกล่ำ วันนี้ทางศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอหรือสปทนะครับเราได้มีการเปิดจุดตรวจร่วมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 ณ บริเวณจุดทางแยกป้อมคลองนกกระทุงตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาในวันนี้ ซึ่งในพิธีเปิดเราก็มีภาคราชการภาคเอกชน และก็ภาคประชาสังคม รวมถึงเครือข่ายองค์กรงดเหล้าซึ่งได้มาร่วมกัน เพื่อที่จะรณรงค์และก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันถือปฏิบัติตามกฎหมายโดยเฉพาะยิ่งกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในห่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ครับ สำหรับปีใหม่นี้การรณรงค์ของทาง ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนก็ได้มีการกำหนดไว้โดยใช้ชื่อว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุในส่วนของการรณรงค์ที่ผมอยากจะเน้นย้ำในเรื่องนี้ก็คือการ ดื่มไม่ขับขับไม่ดื่มรวมไปถึงการปฏิบัติตามกฎจราจร การลดความเสี่ยงในด้านต่างๆเช่นการใช้ความระมัดระวังในเรื่องของการขับรถการใช้รถใช้ถนนเรื่องของการสวมหมวกนิรภัยเพื่อป้องกันอันตรายจากการที่เกิดอุบัติเหตุ นะครับ ก็ขออนุญาตเชิญชวน พี่น้องประชาชนในทุกท่านนะครับช่วยกันรณรงค์และก็สร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นต่อไป เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ผมขอฝากความห่วงใยและขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญ ในห่วงตลอดปีใหม่ที่สำคัญก็คือขอให้มีความปลอดภัยตลอดไปครับขอบพระคุณครับ